พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 16 ถึง 17 บันทึกว่า ข้าพเจ้าได้กลายเป็นศัตรูของท่าน เพราะข้าพเจ้าบอกท่านอย่างตรงไปตรงมาหรือ คนเหล่านั้นเอาอกเอาใจท่าน แต่ไม่ใช่ด้วยความหวังดีเลย เขาอยากจะกีดกันพวกท่าน เพื่อท่านจะได้เอาอกเอาใจพวกเขา ข้อคิดจากพระวจนะ มิตรแท้และศัตรูเทียม 1. มิตรแท้บ่อยครั้งก็มาในคราบของศัตรูเทียม แตะเตือนตำหนิเราตรงไปตรงมา ไม่ไว้หน้า ไม่เกรงใจ ไม่ตามใจเราในสิ่งที่ผิด 2. ศัตรูแท้ก็เช่นกัน บ่อยครั้งมาในคราบของมิตรเทียม เอาอกเอาใจ ไม่ห้าม ไม่แนะ ไม่แตะ ไม่เตือน แม้รู้ว่าเราทำผิด รอดูความพินาศของเรา 3. บางคนเตือนเราเพราะรัก บางคนตามใจเราเพราะเกลียด จงระวังในการคบมิตรให้ดี ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ